เวลาเราไหว้พระนะเราก็จะอธิษฐานใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็อธิษฐานว่า หากข้าพเจ้าเนี่ยจะมีคู่ ขอให้คนคนนั้นมีศีลศรัทธาปัญญาจาคะเสมอข้าพเจ้าคุณผู้ชมคะอธิษฐานค่ะ เชื่อเถอะค่ะเคยมีคนบอกว่าถ้าอยากจะมีเรื่องคู่เนี่ยต้องไปขอที่ชเวดากอง
เออ
ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ซื้อตั๋วเลย
ไปเลย นั่นไง
แล้วเราก็ไปกันทั้งออฟฟิศเลยพาออฟฟิศไป พอดีคนที่แฟนเขาปัจจุบันเนี้ยนะคะณวันนั้นเขาเข้ามาจีบเรา
ค่ะ
แต่ว่าเราอ่ะก็ยังไม่ได้ชอบเขาร้อยเปอร์เซ็นต์คือเหมือนก็เรียกว่ายังไม่ชอบเลยดีกว่าซึ่งคุยด้วยได้เหมือนเปิดใจคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็พาแม่ไปด้วยกันวันนั้นเหมือนกัน
ไปพม่าเนี่ยเหรอ
ไปพม่าใช่ค่ะคือเขาพาแม่ไปจังหวะเดียวกัน
โดยบังเอิญ
โดยบังเอิญค่ะก็ถามกันว่าเออวันนี้คิวเธอเป็นยังไงเราก็บอกก็ไม่รู้ช่วงบ่ายอาจจะไปแถวชเวดากองแต่ไม่รู้ว่ากี่โมงไม่ได้นัดกันชเวดากองพี่ๆเคยไปไหมคะ
ค่ะ ไปสิคะตั้งหลายรอบถามพี่ฉอดสิคะ
นี่คือ
นี่คือผู้ชักนำไปสู่พม่าอยู่แถวนั้นเลยค่ะ
ใช้ใช้ชีวิตอยู่แถวนั้นเลยค่ะ
พี่ได้ของไหมคะ คือชเวดากองเนี่ยใหญ่มากใช่ไหมคะแล้วทางเข้าเนี่ยมีหลายทาง
ใช่ ค่ะ
อ่าเงาะก็ตอนนั้นน่ะเงาะอยู่ที่พระประจำวันเกิด
ค่ะ
พระประจำวันเกิดเนี่ยเขาให้ลดน้ำเนี่ยเท่าเท่าอายุบวกหนึ่ง
ค่ะใช่ ถ้าอายุ ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเงาะก็อายุประมาณสามสิบห้าแล้วบวกสามสิบหกลดเมื่อยแขนเลยค่ะเราก็ตักแบบเพียรมาก
ค่ะ
ตักไปตักไปแล้วก็อธิษฐานพอตักเสร็จแล้วก็อธิษฐานว่าเนี่ยขอให้เจอคนแบบนี้นะคะศีลศรัทธาปัญญาจาคะเสมอกันเป็นคนดี
ค่ะ
พออธิษฐานเสร็จไหว้เสร็จปุ๊บ หันหลังกลับมา แฟนยืนอยู่เลย
อืม
เป็นภาพเหมือน cinematography มากเป็นเหมือนภาพหนัง
ซึ่งเขามายืนรอเราหรือเขาก็บังเอิญเหมือนกัน
บังเอิญทั้งคู่
ค่ะ
ประตูมีหลายทางมากดันขึ้นมาประตูตรงนี้ฝั่งที่เรายืนอยู่แล้วขึ้นมาเขาก็เห็นเราเลยแต่เขายืนรออยู่สักพักเพราะเราตักหลายขัน
ค่ะ
อายุเยอะนะคะ
นับอายุนับอายุ
จังหวะนั้นค่ะ เราหันไปหาเชดีเลยค่ะ เอาแล้วเหรอคะ เร็วจังเลยเจ้าค่ะอย่างเงี้ย
ทันใจขนาดนี้เลยเหรอคะ
ทันใจมากๆเลยเจ้าค่ะ
นี่ถ้าเปิดน่านฟ้านะคะเชื่อว่าพม่าตอนนี้เนี่ยสายการบินเต็มเลยนะคะ
จะ ทุกคนจะบินไปพม่ากันใหญ่เลยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มีบุ๊กแล้วนะคะหลังโควิดนะคะหลังหลังจากนั้นก็เลยลองเปิดใจคุยกับเขา แต่เขาไม่ตรง จากสิ่งที่เราเคยแบบชอบมาเลยเขามาดีอะ สุภาพเหลือเกิน สุภาพจนเราแบบใช่ไหมอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยด้วยอะไรบางอย่างในใจก็บอกว่า ก็ถ้ารูปแบบเก่าอะมันดีอะมันดีไปนานแล้วเนาะ
อืม
ไหนลองเปิดใจซิ ดูใช้สมองบ้างอย่าใช้แต่หัวใจอย่างเดียวก็ลองใช้สมองใช้สมองก่อนว่า อะไรที่ตอบโจทย์เราหนึ่งศีลศรัทธาปัญญาจาคะเขาก็ไม่ได้กินเหล้าสูบบุหรี่อะไรนะคะชอบทำบุญเหมือนกันสนใจเรื่องแบบเดียวกันสนใจการพัฒนาตัวเองอะไรต่างๆนานาเหมือนกันก็ลองเปิดโอกาสคุยกัน
อยากเห็นหน้าแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
นั่นน่ะสิฮะอ่ะจากวันนั้นหน้าชเวดากองจนวันนี้และนี่คือครั้งแรก
โอ้ยร้อนๆหนาวๆ
กับการเปิดตัวแฟนออกสื่อนะจ๊ะ ซึ่งไม่ใช่แค่ครูเงาะที่ตื่นเต้นนะฮะ คุณแฟนก็ตื่นเต้นเหมือนกันอ้าวพบกับแฟนครูเงาะคุณโจอี้ครับ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับเชิญฮ
ขินจังเลย
เสียงเปลี่ยนนะคะ
เสียงเปลี่ยนเหรอคะ
นิดนึงค่ะ
นิดนึงดูมีแบบดูอ่อนโยนอ่ะ
ค่ะ
เหรอ
เออมีอีกมุมนึง
ผู้ชายค่ะ
<laughs>
ยินดีมากเลยค่ะโจอี้ค่ะ เห็นบอกไม่เคยไปออกรายการไหนเลย
ไม่เคยเลยครับรายการแรกเลยครับ
รายการแรกเลยนะคะ
ใช่ครับ
ครับคุณโจอี้เป็นคน
เอ่อเป็นคนอินเดียเชื้อสายอินเดียแต่สัญชาติไทยที่เกิดในเมืองไทย
ครับ อืม
เกิดเมืองไทย พูดไทยชัดมาก
ใช่ครับ
ชัดมาก
ใช่ครับ
ก็แปลว่าคุณคุณพ่อคุณแม่เป็นอินเดียไหม
คุณพ่อแม่ก็เป็นแบบเดียวกันคือเป็นคนเอ่อเชื้อสายอินเดียแล้วก็เกิดเมืองไทย
เป็น
เมืองไทย
เหมือนกัน
เขาเป็น generation สี่ค่ะ
เป็น generation ที่สี่ครับ
generation สี่ที่ที่อยู่ในประเทศไทยมาโดยตลอด
อ๋อ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
เมื่อกี้ยืนอยู่คงได้ยินสิ่งที่เล่า moment ที่ชเวดากอง อยากตัดภาพไปฟังอีกฝ่ายหนึ่งบ้างอะทำไมไปโผล่อยู่ตรงนั้น
ครับ เข้าใจว่าวันนั้นเขาน่าจะอยู่ที่นี่แล้วผมก็ไปกับคุณ
ค่ะ
เดี๋ยวนะแปลว่าตอนนั้นชอบเขาแล้วเหรอ
แม่ ใช่ครับชอบอ่า
สวยเลย
ช่วงนั้นคือเหมือนเป็นช่วง
สวยขึ้นมาทันทีสวยขึ้นมาทันที
น้องพี่สวย
ช่วงแรกๆที่คุยกันแล้วก็รู้โปรแกรมว่าเออจะไปที่เจดีย์ชเวดากองในช่วงวันนี้แหละแต่เราก็ไม่รู้เวลาไหนเพราะเขาไม่ให้ใช้โทรศัพท์ข้างใน
ค่ะ ค่ะ
เราก็เก็บโทรศัพท์ไว้ในรถพอเราขึ้นไปถึงปุ๊บเราก็เห็นเขายืนกำลังรดน้ำอยู่พอดีไอ้ในภาพในมุมของผมก็คือยืนรอแต่ทำไมมันนานเหลือเกิน
อืม สามสิบหกแก้ว ค่ะ โจอี้เจอกันยังไงอะคะ
เอ้า
กับกับน้องเงาะ
เจอกันใน
ค่ะ
ห้องเรียนสัมมนาที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
คือแล้วผมก็เห็นทางเงาะเนี่ยเต้นอยู่บนเวที
เปิดตัวได้น่ารักมาก
ใช่
ไม่ได้เต้นสวยอะไรด้วยเป็นเต้นแบบโจ๊ะโจ๊ะอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านั้นผมผมเพิ่งอกหักมาแล้วผมก็เข้าไป take course อันหนึ่ง
ค่ะ
แล้วพอเข้ามาในห้องปุ๊บก็เห็นผู้หญิงคนนี้เต้นสนุกดีเราก็คิดในใจว่าเออครั้งต่อไปถ้าเรามีแฟนเราก็อยากได้ผู้หญิงประมาณนี้ที่ตลกตลกเราก็แบบเหมือนพูดกับคนข้างๆไม่ใช่ทาง
ไม่ใช่ทางสวยเหรอเป็นทางตลกเหรอ
ทางตลก
เห็นไหมสวยมากนกตลกอะได้ตลอด
เออ
พี่นึกแล้วเชียว
จริงค่ะ
ครับ
แล้วเข้าไปคุยหรือว่าเข้าไปทำความรู้จักยังไงอะคะ
อ๋อมีเอ่อผู้ใหญ่ที่รู้จักคนหนึ่งเขาแนะนำให้รู้จักกันเขาก็เชียร์ให้เราอะลองจีบดู
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อื
แต่เราก็ตอนแรกเราก็เขินเราก็ไม่กล้าเราเอ้ยเราจะให้เราไปจีบคนดังหรือคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยมันมันก็ดูท่าทางไม่น่าจะใช่ผมอยู่ละแต่ผมก็เอ่อคุยกับเพื่อนคนหนึ่งแล้วเขาก็บอกคนดังหรือคนที่เขามีชื่อเสียงเขาก็ต้องการใครสักคนหนึ่งเหมือนกัน
ม ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็เลย
อืม
อืม
โทรไปคุย
โทรไป
อืม
โทรไปขอนัดไปกินข้าว
คุย ค่ะ พอเขาโทรมาล่ะคะ ก็รับสายคุยไหม
ก็คุยคือมันจะมีความสะดุดใจบางอย่างคือเหมือนแบบตอนเราเจอเขาเนี่ยเดินสวนกันเราก็รู้สึกว่าสะดุดใจแล้วก็ไปดูหน้าเขาใกล้ๆไม่ใช่สเปค
ค่ะ อืม
แต่เดินผ่านอีกสะดุดใจมันจะมีไหมคะแบบเวลาเรารู้สึกว่าสะดุดใจกับใครอะเวลาเราเดินผ่านเขาเราจะแบบต้องสวยขึ้นมาอีกหนึ่งเบอร์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ เออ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 
เออเราก็พยายามทำตัวสวยขึ้นหนึ่งเบอร์
มีไหมมีไหมมีมีรู้สึกแบบนั้นค่ะ
มีตอนนั้นนะคะแล้วพอพอเขามาคุยกับเราเนี่ยก็ไม่ได้รังเกียจแต่ไม่ได้รู้สึกอินมากเพราะว่าเหมือนแบบเขาพูดจาแบบ
อืม
เหมือนคนละภาษากับเราเราเป็นแบบสายลุยๆมาก่อนอะไรเงี้ยเขาจะสุภาพมากๆแต่จริงๆเขาไม่ได้เป็นคนสุภาพมากๆนะคะแต่ว่าณวันนั้นที่เขาเข้ามาหาเราเนี่ยเขาก็จะแบบพูดหวานๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คุยด้วยเหมือนแบบเปิดโอกาสให้ตัวเอง
อืม ค่ะ
คือโทรคุยรู้จักกันคร่าวๆแล้ว ตอนนี้ก็เลยแมสเซจไปหาว่าเออเดี๋ยวไปทานข้าวกัน
ค่ะ
ส่งไปประมาณเก้าโมงเช้าตอบอีกทีห้าทุ่ม
โอ้โฮ
ประมาณ
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
สวยจริงๆ
สวยจริงๆ
ผม
ค่ะค่ะ
ผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมหรือว่าเขาคิดว่าคิดว่าคนเนี้ยน่าจะยากละ
อืม
ตอนนั้นก็เลยคิดในใจว่าลองให้เวลากับตัวเองสักเดือนหนึ่งในการจีบคนนี้แล้วกัน
ค่ะ
จนกระทั่งไปดูหนังมีครั้งหนึ่งไปนั่งดูหนังกันแล้วเราก็นั่งดูหนังแล้วเราก็แบบพี่ชายฉันหนาวอะค่ะแต่ว่าเราอะไม่ได้เล่นเกมอะไรเลยสักนิดเลยนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็คือนั่งแล้วมันหนาวอะเราก็เอาผ้ามาห่มเขาอะก็จับมือเรา
อืม
เขาก็เอามือมาอย่างนี้เราก็จับมืออย่างเงี้ยค่ะเอามือลูบด้านหลังอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรารู้สึกแบบ
อย่างนี้ไหม
เฮ้ยทำไมมันอบอุ่นอย่างนี้เฮ้ยแล้วเราไม่เคยได้สัมผัสแบบนี้มาก่อนเลยในทุกความรักเรารู้สึกว่ามันเป็นการให้เกียรติด้วยอบอุ่นด้วยทนุถนอมด้วยค่ะ
อืม อืม
มันมันเป็นอีกแบบนึงเนี้ยเราก็รู้สึกใจอ่อนระดับหนึ่ง
Club Friday Show.